สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร ต้อนรับคุณผู้ชมครับ เข้าสู่ Scooter rama โรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกเบรกที่ สอง กับกลุ่ม ขี่
เชียร์บอลเออขี่ไว้
ขี่
ขี่เว
ป้า
เนี่ยจัน
สป้า
เชียร์บอลไทย
หนุ่มยังเรียกไม่ถูกเลย ขี่เวสป้าเชียร์บอลไทย
ครับ
เป็นชื่อกลุ่มที่ค่อนข้างแปลกและเรียกยาก
ตกใจครับ
งงงๆ ตกใจใช่ไหมจันหนุ่มเอามาเริ่มเริ่มกันยังไงครับจันหนุ่มคันแรกกันเลยดีกว่า
เรียกกี่ทีก็ยังตกใจ มาดูมาดูคันแรกก่อนสมาชิกแนะนำตัวหน่อย
อ่าสมาชิก ครับ
ไก่ครับ
ชื่อไก่
อ่าพี่ไก่ครับ
ขี่มานานยังครับไก่
ก็สองปีกว่าแล้วครับ
เฮ้ยปกติไก่ขี่ตัวเก่าอยู่ป้าหรือ
กว่า
มีมีตัวเก่าอยู่ด้วยครับ
เปิดซิงเลย อ๋อมีตัวเก่าอยู่ด้วย
อืม
นะครับแล้วแล้วมาเจอกลุ่มนี้ได้ไงครับไก่
เอ่อเจอประธานต้นเขาอะครับ
อ๋อประธานต้น
จากในเฟซ
อ๋อ
อืม
ได้ครับ
โอเคแล้วรถที่ขี่อยู่รุ่นอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่ออันนี้เป็น เอส ร้อยห้าสิบครับ
ครับผม
เอ่อ
อืม
ก็มีของแต่งนิดหน่อยครับ ตามสภาพครับ แต่อันนี้แนะนำครับ
ของแต่งนิดหน่อยตามสภาพนี่คือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวนิดหน่อยตามสภาพเออแต่งอะไรไปบ้างครับ
อ๋อ แต่งแต่งอะไรบ้างครับ
อ๋อจริงก็มีชิวครับ ชิวชิวหน้า มีฝาระบายความร้อน แล้วก็มีพวกของแต่งของเซลลินี่ครับ
โอ้ซิโอลินี่ไม่ธรรมดานะก็มีแบรนด์ของเขา
นะ
อ่ะแล้วที่บอกว่าเมื่อกี้จะเน้นมีอะไรครับ
ประเด็นหลัก
นี่เลยครับ นี่เลยครับ
อ่า
เป็นสติกเกอร์กลุ่มครับ
นะ
อ๋
โลโก้นะ
โลโก้ประจำกลุ่มครับ
อ โลโก้ประจำกลุ่มโอ้สวยครับ
อือหือ
ครับครับ
สวยครับ ต้องบอกว่าหัวเหลี่ยมสีขาวนี่
ครับ
ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะหนุ่มดูสปอร์ตดี
โดนโดน ใช
ครั่บผม
ครับ
อ่ะมาถึงงานที่สองครับพี่โชค
ครับคันนี้พี่เต๋าครับ
พี่เต๋าพี่เต๋าสวัสดีคร
นะครับสวัสัดี
บ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่เต๋าคนนครปฐมด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นคนสมุทรสาครครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นคนนครปฐมเรียบร้อย
อ๋อ
เพราะว่าภรรยาอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
แล้ว ถูกต้องครับ
อ๋อโอเค
<laughs> เรียบร้อย
นี่หนุ่มข้ามเลยมีเมียแล้วไม่คุยนะล้อเล่นล้อเล่นพี่เต๋า
เฮ้ย
ครับ
ปกตินี่ขี่ตัวเก่าไหมครับ
เคยขี่แล้วก็พอมีตัวใหม่ออกมาก็เลยลองตัวใหม่ แล้วก็ได้
ครับ
feel มากกว่า เพราะมันตอบโจทย์ในการใช้ในชีวิตประจำวันมากได้ดีกว่าตัวเก่า
อ๋อ
ครับ
ตัวเก่าก็เลยจอด
อืมที่สำคัญของแต่งของของพี่เต๋าเนี่ยที่ผมเห็นชัดๆนะผมเห็นชิวหน้าเนี่ย
ครับ
ซึ่งไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านครับพี่เต๋าลองลองขยับขยับ
ครับ
เป็นเป็นชิวสองชั้น
คิวสองชั้นครับครับของฟา
อ๋อเป็นสองชั้นใช่ไหมครับ
ชิวสองชั้น
โก้ครับผม
นะครับเห็นการแต่งรู้เลยสายทัวร์
สายทัวร์
นะ รถทัวร์กรุงเทพนครปฐม
ครับ
นี่ <laughs> เดี๋ยวผมเคยเห็นแต่ชิวที่เป็นลักษณะเป็นชิวใหญ่แต่อย่างนั้นเวลาขี่มันต้านไหม
ครับ
มันต้านครับ
ต้านครับ
แบบนี้ก็ต้านแต่
อืม
ต้านเหมือนกันครับ
ว่าน้อยกว่า
สามารถปรับขึ้นลงได้
แล้วเราสามารถปรับได้เวลาเราไม่ต้องการใช้
อืมนี่ก็ลงอ๋อ
ถ้าถ้าเป็นของเราถ้าไม่ต้องการใช้ให้ถอดออกครับหมอ
ก็ถอดออกเหนื่อยหน่อยนะครับน็อตสองตัวนะครับตรงนี้
ถอดออกเลยครับ
ถอดออก
ใช่ครับ
ของพี่เต๋าเห็นนี่ไปแล้วพี่เต๋าไอ้ขอบแดงตรงล้อเนี่ย พ่นสีหรือว่าสติ๊กเกอร์ครับ
เป็นอันนี้เป็นสติกเกอร์ของ สาม เอ็ม ครับ
อ๋อ
ม้วนละแปดสิบบาท
ครับ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นสำเร็จรูปวงกลมเลยหรือว่าต้องสั่งตัด
ซึ่งเป็นเส้นเส้นยาวๆเลย
ครับเอามาจับโค้งเอาเองครับผม
เส้นยาวๆแล้วก็จับโค้งเอง
จับโค้งเอง
ครับ
อ๋อ
ต้องมาค่อยๆยืดนะ
เดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงคันนี้เพราะคันนี้พิเศษกว่าคันอื่น
ดีไอ วาย
ครับ
ตรงที่ล้อเนี่ยล้อเขาจะเป็นสิบนิ้ว ปกติปกติล้อหน้าทุกคันเนี่ยจะเป็น
อ่า
สิบเอ็ด นิ้ว
ครับ
คันนี้ได้เปลี่ยนล้อเป็น
อืม
สิบ นิ้วรุ่นพิเศษแล้ว ซึ่งจะไม่เหมือนกับคนอื่นครับผม
อืม อืม
นะฮะครับ
โอ้โหนี่มันก็มีความแตกต่างกันนะแล้วมีกีวีด้วยข้างหลังใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่
เป็นเป็นกล่อง
เฮ้ยกล่องนะไม่ใช่ยาขัดรองเท้า
อ่าเป็นกล่องนี่สายทัวร์ของจริงต้องต้องพี่เต๋าเลย
ครับ
อ่ะสวัสดีครับนี่ครับเป็นสุภาพสตรีสวัสดีครับคุณพี่ครับสองท่านครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
เบ้ครับ
ครับผม
นี่เล็กนะคะ
ครับผมอ่ะสำหรับเจ้า
ครับ
นี่ร้อยยี่สิบห้าหรือร้อยห้าสิบครับ
แอลเอ็กซ์ครับตัวนี้เป็นแอลเอ็กซ์
ร้อยยี่ห้าค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าอ่ะฮะ
หัวกลมครับผม
ค่ะ
สีขาวสวยแล้วของแต่งอะไรมีอะไรพิเศษไหมครับวันนี้
ค่ะ ก็เน้นเดิมๆนะคะตกแต่งนิดๆหน่อยๆอะค่ะไม่ได้แต่งอะไรมากมาย
ครับ อืม
แต่งแต่งที่คนขี่ครับ
อะค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่หน่อยนะนี่นี่ไฟนี่เปลี่ยนใช่ไหมครับ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไฟ
สติกเกอร์ครับ
อื
นิดนึง
สติ๊กเกอร์ไฟ
ม แล้วก็ชิว
พวกของเล่นเยอะมากอ่ะ
แล้วก็ชิล
ครับชิว
อันนี้เราใส่สติกเกอร์ด้านมาเอง
สติกเกอร์
ครับติ๊กเกอร์ด้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็จุดเด่นก็มีตรงไฟเลี้ยวที่เพิ่มเข้า
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มาไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ แล้วก็จะมี
พี่ตรงนี้มันมีรูน็อตอยู่แล้วป่ะครับพี่
มี ใช่ครับแต่นี้อันนี้เจาะเองครับ
ไม่มีครับไม่มีเจาะเอง
เจาะใหม่ครับ
อ๋อเจาะเองครับ
แล้วครับ แล้วก็มีแต่เผื่อบางทีเวลาว่างเขาก็ขายไอติมด้วย
จีนแดงครับโอเค
เอาไปขายไอติมค่ะ
ฮะวันนี้เขาขายไอติมใช้งานได้หลายอย่างครับ
อืม จอพิเศษนะครับผม
เจอพิเศษ
ครับ ครับ
อ๋อก็เป็นแนวผสมผสานนะอันนี้มัน
ครับ
ส่วนมากส่วนใหญ่พวกตัวเก่าจะใช้กันเยอะนะผมว่ามาแต่งปรับแต่งกันไป
ตัวเก่า ใช่
ครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวข้ามมาดูอีกคันหนึ่งครับ
ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อต่อครับ
ต่อนะครับต่อเออรู้สึกสีนี้มีมีคันเดียวในอยู่ในกลุ่มเลย
ครับมีคันเดียวครับ
อ่ะฮะ
แล้วแล้ว
ความพิเศษ มีอะไรบ้างครับ
ก็ คันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับเดิมๆเลย
อยากแต่งอะไรเพิ่มครับ
ก็ น่าจะใส่โช้คหน้าพ่นล้อใหม่อะไร
นะครับอัพ
ล้อดำ
อัพเครื่องเป็นร้อยห้าเอ้ยสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
ครับ เปลี่ยนคันเลยดีไหมครับอาจารย์
อัพโอ้จะหลุดเอางั้นเลยเหรอ
อัพเครื่องเป็นสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ไปไปบีทูโบมีอะไรพวกนี้ใส่กันให้เต็มเหนียวเลย
แต่ชุดแต่งของรุ่นนี้ก็จะมีเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ อยู่แล้วครับ เป็นเสื้อทั่วๆไป แล้วก็เดี๋ยวจะขอแนะนำอีกนิดนึงว่ารุ่นนี้มันจะเป็น สาม วี ก็คือ สาม วาล์วเป็นตัวใหม่
สามวาล์วครับครับผม
ส่วนที่ตะกี้เราถ่ายไปแล้ว สาม คันนี้มันจะเป็น สอง วาล์ว มันก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมา
อืม อันนี้ประหยัดน้ำมันมากกว่า
ประหยัดกว่าแรงกว่าถูกกว่าครับผมแต่ว่า
อื
feeling ในการขับเนี่ยมันจะแตกต่างกับ
ม
สอง วาล์วนิดนึง เนื่องจากการกระชากในรอบต้นมันจะไม่เหมือนกัน สองวาล์วเนี่ยแรงบิดรอบต้นมันจะพุ่งกว่า
อืม
มันจะให้ feeling ของรถเวสป้า แต่ feeling ของ
อืมใช่
สาม วาล์วมันจะเปลี่ยนไปแล้ว มันจะไม่ค่อยจะเป็นเวสป้าเท่าไหร่
ค่อนข้างนิ่ม
นิ่มนวลนิ่มนวล
ละฮะ มันจะนิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงครับผม
มากเหรอ นิ่มมาก
ครับ
อนาคตเดี๋ยวแต่งกันยังไงแล้วอย่าลืมมาโชว์นะครับต่อครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะสวัสดีท่านนี้ครับสวัสดีครับมิกกี้เมาส์ครับ
คันต่อไป
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสั
บ
ครับชื่ออะไรนะครับ
ดีครับ ชื่อลลันครับ
อลัน
ลันลันครับผม
ลันลันลัน
ใช่ครับผม
เห็นไหมเห็น
ลันลัน
อ่า
ไหมเห็นไหม เห็นไหม
เลนลันเดี๋ยวนะครับมันแปลว่าอะไรครับ
เห็นแต่งตัวปุ๊บเจอเชื่อเจอ
เออ
แต่ว่าวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งครับ
เจอชื่อเข้าไป
รันรันก็วิ่งวิ่งครับ
วิ่งวิ่งใช่ไหมครับผม
เห็นไหม
ไปวิ่ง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 ราวสร้อยหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไงครับ
ไม่ใช่
เห็นไหม
รถ
แนะนำหน่อยตัวนี้เป็น
แนะนำ
อ๋อ
กี่ซีซียังไง
แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผม
ครับ
อืม
ครับ
ของแต่งพิเศษมีอะไรบ้างครับ
อ๋อเดิมๆเลยครับเน้น
มีมีสติกเกอร์ครับ
สติกเกอร์ครับเยอะครับ
หนอเน้นเน้นที่สติกเกอร์
เร็วแผ่นเร็วขึ้นแผ่นละยี่สิบ
ครับที่
อันนี้เน้นแต่งที่เจ้าของรถครับ เสื้อผ้าหน้าผมอ่าเน้นแต่งที่ accessory คนขับอ่า
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ดึงหน้าหน่อยละลัน
ฮะรถเดิมๆแต่ดูเจ้าของคนขี่ครับอ่า
ไอ แฟชั่นแฟชั่นการขี่เวสป้ามันต้อง
ฮะ อ่า
นะ
แต่งตัวแบบนี้
ต้องลักษณะนี้ครับใช่
ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
อ่าแต่ดูลักษณะจากสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นี่น่าจะผ่านการทัวร์มาบ้างนะไปตามงานมาบ้างหรือเปล่าครับ
ยังเลยครับพี่
อ้าวแล้วแล้วมีสติ๊กเกอร์มันติดได้ไงขอเพื่อนมาหรือว่าไง
ใช่ครับ ไปหยิบเพื่อนมา ครับส่วนมากครับ
อ๋อโอเค
แถมตอนซื้อรถ
อ่ะจบข่าวแล้วกันลันๆขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับเจอคุณพี่ท่านหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมเรียนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับป๋าครับ ป๋าต้อง
ชื่ออัดครับอัดครับ
อ๋อต้องเรียกป๋าอาจครับป๋าอาจ
นะ
ซึ่งดูแล้วพี่โชค
ครับ
ผมถามจริงครับเดี๋ยวขออนุญาตด้วยความเคารพป๋าครับป๋าป๋าป๋าอาวุโสเยอะสุดในกลุ่มเลยหรือเปล่าครับ
ครับผม
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ่าก็เกือบเลยครับลองพิยุทธหน่อยนึงครับ
ยังครับ
อ๋อลองยืดหน่อยนึงยังมียังมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับโอเคครับป๋าอุ่นใจละอันนี้ป๋าอุ่นใจรถป๋าแต่งอะไรบ้างครับป๋าครับ
มีครับมีเยอะครับ ก็จะมีโช้ควิทูโบนะครับ
ครับ
ฮะโช้คบิทูโบ
อ่านี่นี่
นะโอ้โห
อ่าแอบแรงด้วยแอบ
แล้วก็
แล้วก็ดิฟโพลิ
เฟี้ยวด้วย
ครับ
นี่
ครับ
อืม
เป็นดิสดิสเบรกโพ
ดิฟหน้านะครับ
ดิสเบรก
ลินี่ครับ
อ๋
ครับผม
ครับ
ก็จะมีชิวหน้านะครับ
อ
ครับ
ชินาเวสบ้า
ก็วัดโวน
โอ้วัดโวลต์ผมไม่เคยเห็น
ครับครับวัดโวลต์ของโคโซครับผม
ต้องต้องอันนี้ต้องรบกวนต้องเจาะเพิ่มด้วยครับ
เจาะเพิ่มครับต้องเจาะเพิ่ม
หน้าที่ทำงานอะไรบ้างครับอ่ะ
ก็คือมันจะวัดไฟของแบตเตอรี่ครับผมแจ้งแจ้งสถานะไฟว่ามีอยู่เท่าไหร่ในการทำงานนะ
อ๋อวัดกระแสไฟ
ประมาณนี้
กี่โวลต์
อืมครับผมอ่ะก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับที่เฟี้ยวฟ้าวของป๋าอัดนะครับ
ครับ
นะเพราะว่าแต่ละคันเนี่ยก็มีลูกเล่นและของแต่งไม่เหมือนกันจริงๆสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณมากครับป๋าอัดครับขอบคุณครับเอามาดีอีกคันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้
นบครับ
ชื่ออะไรนะครับ
นบครับนบครับผม
นบครับเหมือนที่สตาร์บัคตอนผิวขาวเลยนะครับ
ครับไอ้ ออกสตาร์บัคมีข่าวอยู่พักหนึ่ง
ต้องผิวขาวด้วยครับ
คนคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
อ่าโอเคอ่ะมี
บ้านเดียวกัน
ก็
ตัวไหนพิเศษอะไรบ้างครับ
อ่าตัวนี้เป็นอ่า
นบครับ
แอล เอ็กซ์ ครับร้อยห้าสิบครับสองวาล์วครับ
อืม
ก็ที่ใส่มาผมส่วนใหญ่จะแต่งแบบแนว safety นะครับ ก็จะใส่พวกกันล้มของเวป้านะครับ
กันลมนี่ยี่ห้ออะไรครับ
อืม
กันล้มด้านหน้าเป็นของซูเปอร์ครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นของเวป้า
อ๋อยี่ห้อซูเปอร์
นะครับ
อืม
ก็ดูงานจะเนียบกว่านะครับ ก็คือ
อืม
test แล้ว test หลายรอบแล้วครับ
ถามจริงๆล้ม
test กันล้มหลายรอบแล้ว
test กับถนน test กับถนนหลายรอบแล้วครับว่ามันแข็งแรงครับ
test แล้วว่าโอเคเหนียวแน่นใช้ได้
ครับแข็ง
เหนียวแน่น
ของ
แรงครับ
นะ
test กันล้ม
ของแท้
ผมถือว่าอันนี้เป็นรถที่ clean นะแบบรู้สึกความรู้สึก
เรียบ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 
เรียบๆแต่ดูดีแล้วก็
อัน นี้สี
match match กับสีนี้ด้วย
ครับประมาณเข้าเข้ากับคนขี่
ครับ
อ่ะฮะ
ประมาณ
โอเคผมไม่ชมตัวเองเลย
ไม่ไม่เลยครับ
ครับผมอ่ะโอเคขอบคุณ
จบจบ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่ะมาดูอีกคันนึงครับคันสุดท้ายก่อนจะปิดเบรกนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพงษ์ครับ
พงษ์นะครับผม
นะครับ
พงษ์โอ้โห
พงพงขี่มานานยัง
ก็
ถามนิดนึงชอบอ่ะชอบถามอ่ะ
คือเริ่ม คือจริงๆเริ่มต้องเริ่มจาก คุณพ่อผมซื้อเมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้ว
โอ้
ก็
อ่าตัว
โห
จะมีตัวเก่าก่อนแล้วก็
เก่าอ่ะฮะ
ก็คือตัวเก่า
ก็รับวัฒนธรรมนั้นมา
ใช่คือคือผมเกิดมาผมก็ซ้อนเวสป้าเลย
อืม
อืมเพราะว่าดูแนวการแต่งเนี่ยหมอครับ
อ่า
ครับ
มันจะเยอะๆมีแนวทาง
อืม
มันมีหลายอย่างนะเยอะแบบไม่มีแนวทางอันนี้เยอะมีแนวทาง
เวสป้าผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
อืม
นะ
มีแฟนหรือยังครับ
ก็ตอนนี้ไม่มี
โอ้โห
ผมว่าออกรายการเนี้ยครับแม่งคนแอดเป็นร้อยครับรอบนี้
ทุกคน ทุกคนทุกคน
Facebook
นะครับมีของแต่งอะไรพิเศษบ้างครับ
คือคือตอนนี้ก็จะเดิมๆครับเพียงแต่ว่า ถ้าตัวที่คิดว่ามีประโยชน์ที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นเป็นการล้มฟาโก้การล้มหลังเนี่ยเพราะว่า
ครับ อืม
คือเกิดอุบัติเหตุมาประมาณสามรอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวถังก็ไม่เป็นรอยอะไรเลย ก็ถือว่ามีประโยชน์
อืมช่วยได้
เป็นรอย
ที่สุดแล้ว
ใช่ไหมครับ
ที่ตัวเราอย่างเดียวครับ
อ่ะขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้สมาชิกยังไม่หมดใช่ไหมครับ
ครับยังไม่หมดครับ
เดี๋ยวพักโฆษณากันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับสมาชิกของ
ครับ
กลุ่มชื่อกลุ่มอาจจะหนุ่มเรียกถูกอีกที
ขี่เวสป้าเชียร์บอลไทย
โอเคครับช่วงหน้าครับ
โอ้โห
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร